พระอาทิตย์ขึ้นแล้วจ้าที่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกจ้ะ ขึ้นมาท่ามกลางสายหมอกของ วัน อาทิตย์วันพักผ่อนนะจ๊ะตอนนี้เราผ่านแปลง โหระพาจะออกดอกกันสะพรั่งเลยจะเก็บไว้ทำพันธุ์จ้ะ นี่นะคะ ตามที่สัญญาไว้ค่ะว่าจะพาไปดูคลอง อู่ตะเภานะจ๊ะ น้องไก่เดินกันสรอน วิ่งกันกระจายเชีย นี่บ้านริมคลองของเรานะคะ ตอนนี้ คลองอู่ตะเภาที่เคยมีน้ำเต็มตอนนี้ น้ำเริ่มแห้งจนเห็นก้นคลองแล้วจ้าดูสิคะ ก็เป็นภาพสวยอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะอันนี้พยอดที่ สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะเกิดจากการกัดเซาะของแรงน้ำจ้ะ คงต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายสวัสดีจ้า